สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง การอ่านในชีวิตประจำวันค่ะ เรื่องการอ่านเพื่อจับใจความสำคัญนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ก็คือจับใจความสำคัญ สรุปความและอธิบายรายละเอียดจากเรื่องที่อ่านได้นั่นเองค่ะ การอ่านเพื่อจับใจความสำคัญ นักเรียนคะ การอ่านเป็นกระบวนการรับรู้สารขั้นพื้นฐานในชีวิตประจำวันของมนุษย์ จะต้องรับรู้สารจากการอ่านเป็นประจำที่อยู่ในรูปแบบต่างๆ เช่น หนังสือเรียน นวนิยาย เรื่องสั้น บทความ หรือสารคดีต่างๆนะคะ ซึ่งการรับรู้สารในช่วงเวลาเดียวกันและมีความเร่งด่วนนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญนับเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้นะคะ ผู้อ่านเข้าใจสาระสำคัญของเรื่องราวต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะคะ และทำให้การรับสารในแต่ละครั้งเกิดประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายนะคะของคำว่าใจความสำคัญนะคะ ใจความสำคัญหมายถึงใจความที่สำคัญและเด่นที่สุดในย่อหน้า เป็นแก่นของย่อหน้าที่สามารถครอบคลุมเนื้อความในประโยคอื่นๆในย่อหน้านั้น หรือประโยคที่สามารถเป็นหัวเรื่องของย่อหน้านั้นได้ถ้าตัดเนื้อความของประโยคอื่นออกหมด หรือสามารถเป็นใจความหรือประโยคเดี่ยวๆได้โดยไม่ต้องมีประโยคอื่นประกอบ ซึ่งในแต่ละย่อหน้าจะมีประโยคใจความสำคัญเพียงประโยคเดียว หรืออย่างมากก็ไม่เกินสองประโยคนั่นเองค่ะ ใจความรองหรือพลความนะคะ หมายถึงใจความหรือประโยคที่ขยายความประโยคใจความสำคัญ เป็นใจความสนับสนุนใจความสำคัญให้ชัดเจนขึ้น อาจเป็นการอธิบายให้รายละเอียด ให้คำจำกัดความ การยกตัวอย่าง การเปรียบเทียบ หรือแสดงเหตุผลอย่างถี่ถ้วนเพื่อสนับสนุนความคิด ช่วยขยายความให้ละเอียดมากขึ้นนะคะ ดังนั้นการอ่านจับใจความสำคัญจึงหมายถึง การอ่านเพื่อค้นหาสาระสำคัญของเรื่อง ซึ่งผู้เขียนต้องการสื่อ โดยในย่อหน้าหนึ่งๆจะมีใจความสำคัญเพียงใจความเดียว นอกจากนั้นเป็นพลความหรือส่วนประกอบค่ะ ความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญ นักเรียนคะ เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะคะว่าการอ่านจับใจความสำคัญ เป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ต่อการศึกษาหาความรู้นะคะ และพัฒนาชีวิตนะคะ ซึ่งนอกจากจะทำให้เกิดความรู้แล้วนะคะ ยังก่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ และส่งเสริมให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ได้แนวคิดในการดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่งการอ่านจับใจความก็ถือว่าเป็นหัวใจของการศึกษาทุกระดับเลยนะคะ และเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ในเรื่องราวต่างๆได้นะคะ สรุปการอ่านจับใจความสำคัญได้ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เป็นพื้นฐานของการอ่านนะคะ สามารถนำไปต่อยอดเป็นการวิเคราะห์และประเมินค่าเรื่องที่อ่านได้นะคะ เพราะการอ่านเพื่อจับใจความสำคัญทำให้ทราบข้อมูลเบื้องต้นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร หรือใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และทำไมนะคะ สองค่ะ เป็นการรับทราบข้อมูลในระยะเวลาสั้น การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ เป็นการอ่านคร่าวๆ เพื่อค้นหาใจความสำคัญที่สำคัญที่สุดนะคะ ผู้อ่านจึงใช้เวลาในการอ่านสั้นและรับสารได้ตรงประเด็นค่ะ สามนะคะ เป็นการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ ทำให้ทราบความคิดและความรู้ที่ผู้เขียนถ่ายทอดนะคะ เมื่อนำสารที่ได้มาวิเคราะห์และประเมินค่าแล้ว ก็สามารถเลือกสรรสิ่งที่เป็นประโยชน์มาใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ค่ะ หลักการอ่านเพื่อจับใจความสำคัญ หลักการอ่านเพื่อค้นหาใจความสำคัญ ผู้อ่านควรปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่งก็คืออ่านชื่อเรื่องทุกถ้อยคำ ทำความเข้าใจความหมายก่อนที่จะอ่านเนื้อเรื่อง โดยทั่วไปนะคะ ชื่อเรื่องก็จะเป็นแนวทางเกี่ยวข้องกับเนื้อหาอยู่แล้วนะคะ โดยผู้อ่านควรทำความเข้าใจเนื้อหาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพื่อจะนำไปสู่การสรุปว่าเป็นเรื่องอะไร ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และทำไมค่ะ สอง คือพิจารณานะคะ อ่านเนื้อเรื่องทีละย่อหน้าอย่างละเอียดนะคะ เมื่ออ่านจบแต่ละย่อหน้าแล้ว ให้หาประโยคสำคัญของย่อหน้านะคะ ผู้อ่านควรพิจารณาข้อความในแต่ละย่อหน้าเพื่อค้นหาใจความสำคัญหลักนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นประโยคนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้จดบันทึกประโยคสำคัญของแต่ละย่อหน้านะคะ ลงสมุดนะคะ แล้วอ่านประโยคสำคัญที่จดบันทึกไว้อย่างละเอียดนะคะ โดยเทียบเคียงกับเนื้อเรื่องที่อ่านทั้งหมดนะคะ เพื่อตรวจสอบว่าเป็นประโยคสำคัญของแต่ละย่อหน้าจริงหรือไม่นะคะ สาม เรียบเรียงนะคะนำประโยคสำคัญทั้งหมดที่จดบันทึกไว้มาเขียนเรียบเรียงลำดับให้เป็นใจความสำคัญของเรื่องนะคะโดยปรับภาษาให้สละสลวยและให้มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันนะคะโดยใช้สำนวนภาษาของตัวเองนั่นเองค่ะ และสี่ค่ะทบทวนนะคะโดยการอ่านใจความที่ปรับภาษาอย่างละเอียดนะคะเพื่อตรวจสอบว่าถูกต้องชัดเจนในเรื่องของการสะกดคำการเว้นวรรคหรือการใช้หลักภาษาที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ วิธีจับใจความสำคัญนะคะซึ่งวิธีจับใจความสำคัญก็มีอยู่หลายอย่างนะคะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะเช่นการขีดเส้นใต้การใช้สีที่แตกต่างกันนะคะเพื่อแสดงความสำคัญมากน้อยของข้อความที่เราอ่านนะคะการจดบันทึกย่อนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการจับใจความสำคัญที่ดีมากๆเลยนะคะแต่ผู้ที่ย่อนะคะควรย่อด้วยสำนวนภาษาและสำนวนของตนเองนะคะไม่ควรย่อโดยการตัดเอาข้อความสำคัญมาเรียงต่อกันนะคะเพราะอาจจะทำให้ผู้อ่านพลาดสาระสำคัญบางตอนไปนะคะซึ่งเป็นเหตุในการตีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้นะคะ วิธีการจับใจความสำคัญนะคะมีดังนี้นะคะหนึ่งก็คืออ่านพิจารณาทีละย่อหน้านะคะสองตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออกได้เช่นตัวอย่างสำนวนโวหารอุปมาอุปไมยหรือการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะตัวเลขสถิติตลอดจนคำถามหรือคำพูดของผู้เขียนนะคะซึ่งเป็นส่วนขยายของใจความสำคัญนะคะสุดท้ายก็จะนำมาสู่การสรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตัวเองค่ะ การพิจารณาตำแหน่งใจความสำคัญนะคะใจความสำคัญในแต่ละย่อหน้านะคะส่วนมากอยู่ในประโยคใดประโยคหนึ่งนะคะโดยมีข้อสังเกตดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือประโยคใจความสำคัญจะอยู่ตอนต้นของย่อหน้านะคะเป็นจุดที่พบใจความสำคัญของเรื่องมากที่สุดนะคะเพราะส่วนมากนะคะผู้เขียนจะบอกประเด็นสำคัญแล้วค่อยอธิบายรายละเอียดนั่นเองนะคะสองประโยคใจความสำคัญจะอยู่ตอนกลางของย่อหน้านะคะเป็นจุดที่ค้นหาใจความสำคัญของเรื่องได้ยากที่สุดนะคะเพราะต้องเปรียบเทียบสาระสำคัญที่สุดว่าอยู่ที่ประโยคใดนั่นเองนะคะสามประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้านะคะเป็นจุดที่พบใจความสำคัญรองลงมาจากประโยคตอนต้นของย่อหน้านะคะโดยผู้เขียนจะบอกรายละเอียดก่อนแล้วจึงสรุปประเด็นสำคัญไว้ท้ายข้อความนั่นเองค่ะสี่ประโยคใจความสำคัญพบอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้าก็มีนะคะเพราะนั้นผู้อ่านต้องพิจารณานะคะทีละย่อหน้าให้ดีนะคะ และห้าค่ะ ผู้อ่านสรุปขึ้นเองจากการอ่านทั้งย่อหน้านะคะ ในกรณีใจความสำคัญหรือความคิดสำคัญอาจอยู่รวมในความคิดย่อยๆ โดยไม่มีความคิดที่เป็นประโยคหลัก ก็คือไม่ปรากฏชัดเจนนะคะ อยู่ที่ใดที่หนึ่งของข้อนี้ เราก็ต้องอ่านโดยรวมนะคะ แล้วสรุปเนื้อหาทั้งหมดเพื่อให้ได้ใจความสำคัญนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้นะคะ วิธีการอ่านจับใจความสำคัญแล้วนะคะ นักเรียนนะคะ เรามาลองฝึกฝนนะคะ สรุปใจความสำคัญจากบทความที่คุณครูให้เป็นตัวอย่างนี้นะคะ อ่าเราอ่านพร้อมกันได้เลยนะคะ กระเบื้องเคลือบในห้องน้ำมักจะเกิดความสกปรกได้ง่าย ถ้าหากไม่ดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อปล่อยทิ้งไว้นานๆ นับวันคราบไคลก็จะเต็มไปหมด จนอาจเป็นอันตรายได้ มีวิธีการทำความสะอาดได้ง่ายๆ คือ เพียงแค่เอาน้ำราดตรงบริเวณที่กระเบื้องเคลือบสกปรก แล้วนำเกลือมาโรยลงบนแปรงขัดทั่วห้องน้ำ และที่ผนังของห้องน้ำ จะพบว่าเกลือช่วยขจัดคราบสกปรกต่างๆให้หายไปอย่างง่ายๆได้ เมื่อขัดเสร็จแล้ว ล้างน้ำออกให้คราบเกลือออกให้หมด เพียงเท่านี้ห้องน้ำก็จะดูสะอาดปราศจากคราบไคล เป็นเงาแวววาวเหมือนของใหม่ อ่าเมื่อเราอ่านบทความเสร็จแล้วให้ทำไมคะ ให้ตั้งประเด็นคำถามนะคะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เสร็จแล้วคิดพิจารณาตั้งคำถามเหล่านี้อ่าใครคะ ใครในที่นี้หมายถึง กระเบื้องเคลือบในห้องน้ำทำอะไรเกิดความสกปรกนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่เมื่อทิ้งไว้นานๆ อย่างไรล่ะ ก็มีวิธีการโดยการนำเกลือมาขจัดคราบไคลใช่ไหมคะ ผลเป็นอย่างไรคะ ห้องน้ำของเราดูสะอาดปราศจากคราบไคลนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ประโยคหลังจากที่เราตั้งประเด็นคำถามไปแล้วนะคะ เราก็มีวิธีสรุปใจความสำคัญนะคะ จากบทความตัวอย่างที่หนึ่งได้ดังนี้นะคะ ใครคือกระเบื้องเคลือบในห้องน้ำทำอะไร คือมีคราบสกปรกเมื่อไหร่ล่ะ คือเมื่อใช้นานๆนะคะ อย่างไรคือวิธีทำความสะอาดง่ายๆ โดยใช้เกลือขัดทำความสะอาด ผลเป็นอย่างไร คือห้องน้ำดูสะอาดปราศจากคราบสกปรกนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราอ่านบทความเมื่อสักครู่ไปแล้วนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ ก็จะถึงขั้นตอนการเรียบเรียงใจความสำคัญนะคะ จากประเด็นที่เราตั้งคำถามไว้แล้วนะคะ สรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ กระเบื้องเคลือบในห้องน้ำเกิดความสกปรก เมื่อปล่อยทิ้งไว้นานๆ วิธีทำความสะอาดได้ง่ายๆ คือนำเกลือมาโรยแล้วขัดให้ทั่วห้องน้ำ จะช่วยขจัดคราบสกปรกต่างๆ ทำให้ห้องน้ำดูสะอาด ปราศจากคราบไคลเป็นเงาแวววาวเหมือนของใหม่ค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนนะคะ การสรุปใจความสำคัญไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกฝนให้ชำนาญนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ